สวัสดีครับนาฬิกาเห็นแล้วช็อคมาแล้วครับอ่ะนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็มีอีกหนึ่งรุ่นนะครับจะมาแนะนำนะครับมาให้ได้ชมกันนะฮะซึ่งวันนี้นะครับขออนุญาตฉีกเลยเพราะว่ามีคอมเมนต์มาใน YouTube เนี่ยรวมถึง inbox ในเพจ Facebook เนี่ยนะฮะนาฬิกาเห็นแล้วช็อคเนี่ยบอกว่าพี่ทำช่องรีวิวใช่ไหมพี่รีวิวของผู้หญิงบ้างก็ได้หนูก็ชอบนาฬิกาเหมือนกันนะอ่ะ ขอมางี้ก็จัดให้เลยนะฮะเพราะว่าเราก็ลืมคิดไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนชอบนาฬิกาเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะผู้ชายเนาะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสลับมาทางด้านรีวิวนาฬิกาผู้หญิงบ้างแล้วกันนะครับซึ่งรุ่นที่จะนำมาให้ชมกันในวันนี้นะฮะก็แน่นอนก็ยังเป็นของ Casio อยู่นะฮะเพราะว่าทางร้านเนี่ยเป็นคือมีแบรนด์ Casio ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ Casio นี้นะฮะจะเป็นลายสินค้าที่ชื่อว่า sheen นะฮะหลายๆท่านน่าจะเคยเห็นป้าย นะครับ Casio Sheen นะฮะเป็นลายสินค้าที่อีกระดับหนึ่งของนาฬิกา Casio นะฮะก็คือฉีกไปจากรุ่น standard เนาะนะครับใช้รหัสว่า SHE นะฮะ-3806PG-9A นะครับรุ่นนี้ใช้ตัวเครื่อง 5420 นะฮะเดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องดูกันว่าด้านในหน้าตาเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนนะครับ เปิดกล่องออกมานะฮะอันนี้เป็นด้านนอกเนาะด้านนอกวางไว้ก่อนนะครับกล่องออกมาด้านในก็จะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับไม่ได้มีอะไรนะฮะเปิดออกมาปั๊บว้าว ให้ดูก่อนนะฮะเป็นนาฬิกาผู้หญิงนะครับ ดูดิ โอ้โหดีมากสวยมาก นะฮะเป็นสี pink gold นะฮะเป็นสี จริงๆเนี่ย pink gold เนี่ยมันแตกออกมาจากสีทองนะครับก็คือเป็นสีทองทองคำอะไรวะเขาเรียกทองคำผสมอะไรประมาณนั้นแหละนะฮะ ก็คือเป็นสีทองที่เป็นอีกสีนึงอะแต่เขาก็เลยเรียกว่าเป็นสี pink gold นะฮะจริงๆมันคือเนื้อจริงๆเนี่ยคือสีทองนะครับ นะฮะ บางคนเรียกสีทองแดงเนาะก็คือเป็นการเอาสีทองเนี่ย กับสีอะไรสักอย่างเนี่ยมาผสมกันก็เลยได้เป็นเฉดสีใหม่มาเป็น pink gold ซึ่งต้องบอกว่าพศหลังๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ เห็นสีแบบนี้นี่เยอะแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆนะฮะ แล้วก็ Casio เขาก็ได้เอามาใส่ในรุ่นนี้ด้วยนะครับรุ่นนี้มีความพิเศษอยู่นะเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันนะครับ อันดับแรกนะฮะดูหน้าปัดนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับด้านในเนี่ยมีช่องบอกวันที่มาให้นะครับเนี่ย นะมีช่องบอกวันที่มาให้นะครับก็จะมีวันที่หลักๆอยู่50 15 20 25 30ประมาณนั้นนะครับเนี่ย นะฮะด้านขวาแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นรูปแบบเวลานะครับรูปแบบเวลาแบบ24ชั่วโมงเนาะแล้วก็ด้านซ้ายนะฮะก็จะมีตำแหน่งบอกวันมาให้นะครับซึ่งถ้าของแท้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของ sheen นะฮะซึ่งเป็นสี pink gold เหมือนกันนะครับ แล้วก็คาสิโอตรงนี้เนาะนะฮะตำแหน่งด้านบนนะครับจะใช้เลขโรมันนะครับแทนตัวเลข12นะฮะเห็นไหม แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะฝังด้วยคริสตัลนะฮะเนี่ยตำแหน่งหมายเลขเนี่ย55 วินาทีเนี่ยสังเกตนะครับคริสตัลเห็นไหม1 2 3 4 5 6 จุดคริสตัลเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเป็นคริสตัลของอะไรเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ขออนุญาตหยิบออกมาดูด้านในก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้เนาะนะฮะ ใครว่างๆก็สามารถที่จะเปิดอ่านดูได้นะครับ คริสตัลตัวนี้เนี่ยนะครับทาง Casio Sheen เนี่ยเขาได้ดีลกันนะฮะว่าใช้ของบริษัทเพชรบริษัทคริสตัลชื่อดังของโลกนะครับก็คือ Swarovski นะฮะเห็นไหมเขาก็จะมีป้าย tag ของ Swarovski มาให้ด้วยนะฮะ Made with Swarovski Element เห็นไหมนี่คือแบบเป็นการยืนยันว่าคริสตัลที่เห็นในนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งตรงไหนเนี่ยเป็นคริสตัลจาก Swarovski นะโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะหลายท่านโอ้โหแล้วไม่ราคาไม่หลักหมื่นเลยเหรอพี่ต้องบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนในหลักหมื่นนะครับรุ่นนี้ หลักหมื่นจริงๆนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะครับก็ไม่ถึง 4,000 บาทเนาะผมบอกเป็นกว้างๆไว้ก่อนเพราะราคาอาจจะมีการมีความเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงแต่คลิปมันอยู่กับเราตลอดเนาะ นะฮะ เห็นไหมอันดับแรกแล้วความพิเศษหนึ่งเนี่ยคือ Swarovski นะครับอันดับ2ก็คือในเรื่องของสีที่เป็นสีพิเศษสี pink gold นะฮะ ต้องอาศัยการปรับหน้าจอมือถือดีๆนะฮะอาจจะต้องเปิดแสงสุดนิดนึงจะได้เห็นสีแบบชัดเจนนะครับสี pink gold นะฮะแล้วก็หน้าปัดอาจจะเป็นสีครีมหน่อยนะครับซึ่งทาง Casio เขาใช้เป็นรหัส-9นะครับ แล้วก็การออกแบบเนี่ยค่อนข้างที่จะดูมีความเป็นผู้หญิงสูงพอสมควรนะครับ คือความโค้งมนของการตัดตัวเรือนเนี่ยนะฮะเห็นไหมคือแทบจะแบบเห็นไหมมันแบบมันดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงอ่ะมันไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุมอะไรเท่าไหร่นะครับมีความเป็นวงกลมมากมายพอสมควรคือเหมาะมากกับข้อมือของผู้หญิงนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีข้อเสียอยู่สำหรับคนที่ข้อมือเล็กๆนะผมบอกงี้เลยเพราะว่าหน้าปัดเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าข้อมือเล็กแบบก้างเลยอ่ะไม่เหมาะสมนะฮะรุ่นนี้ไม่เหมาะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าขนาดหน้าปัดเนี่ยที่ให้มาเนี่ยเอาแบบไม่รวมเม็ดมะยมนะฮะ อยู่ที่ 37.4 มิลลิเมตรอะรวมขอบถือว่าใหญ่นะถ้าเป็นนาฬิกาผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ไม่เกิน 30 มิลนะคือก็ยังถือว่าเป็นมาตรฐานนะแต่นี่ 37 กว่านะฮะถ้ารวมเม็ดมะยมนะ ถ้ารวมเม็ดมะยมนะฮะอยู่ที่ 39.2 ผมตีว่า 40 มิลเลยแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นนาฬิกาผู้หญิงที่ใหญ่แต่ต้องบอกงี้ฮะนาฬิกาเรือนใหญ่ๆเนี่ยเวลาที่ขึ้นข้อเนี่ย ขึ้นข้อมือผู้หญิงเนี่ยนะครับมันจะทำให้ดูแบบดูมีเอกลักษณ์ดูหรูหราดูสะดุดตามากๆนะครับอันนี้คือจุดเด่นของนาฬิกาหน้าปัดใหญ่ๆของผู้หญิงนะฮะพูดถึงผู้หญิงนะ แต่ว่าถ้าเกิดนั่นแหละครับข้อเสียก็คือไม่เหมาะสำหรับคนที่แขนเล็กมากๆนะครับแขนเล็กยังได้อยู่แต่เล็กมากๆเนี่ยไม่เหมาะนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสายกันนะครับสายก็จะมีเป็นแบบนี้นะฮะก็จะเป็นสาย เนี่ยสายสไตล์นี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าสายอะไรแต่ว่าก็เป็นสายที่ ได้รับความนิยมแหละนะฮะแล้วก็ด้านหลังก็ลงไปนะฮะตอกลงไปเลยนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของ sheen นะครับแล้วจะมีป้าย tag มาให้เนี่ยป้าย tag ยืนยันรหัสนะครับแล้วก็ระดับกันน้ำอยู่ที่50 เมตรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกันน้ำสบายใส่อาบน้ำใส่อะไรได้เลยนะครับ แล้วก็มีป้าย tag ของ Swarovski มาให้อย่างที่บอกนะครับแล้วก็ตัว ความบางของตัวเรือนเนี่ยค่อนข้างมีความบางพอสมควรนะฮะเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูเนาะ ว่าบางขนาดไหนนะครับ ปั๊บบางอยู่ที่9มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับก็บางนะฮะบางแล้วก็น้ำหนักเดี๋ยวไม่ได้หนักด้วยนะครับค่อนข้างมีความเบาพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราเอาออกจากมอนก่อน นะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะดูนะฮะก็จะมีสัญลักษณ์ของ sheen มาให้แล้วก็ กันน้ำอยู่ที่เท่าไหร่5บาร์นะครับแล้วก็เขียน Casio Stainless Steel นะครับ เห็นไหม นะครับด้านในก็จะเป็นสี pink gold แบบออกสีด้านๆนะครับรุ่นนี้วิธีการ ปรับสายเนี่ยต้องใช้วิธีการตัดนะฮะอาจจะต้องใช้ช่างผู้ชำนาญการที่มีอุปกรณ์นิดนึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ย เกิดปัญหามีรอยขึ้นมาได้นะครับถ้าเกิดว่า เราเอาไปตัดเองเอาปากกาอะไรไปเจาะเองเนี่ยนะครับคุณผู้หญิงนะฮะ นะครับแล้วก็ตัวล็อกก็จะเป็นแบบกดแบบนี้นะครับใส่ง่าย ใส่ง่ายแบบ3พับเหมือนกันนะฮะคล้ายๆ Edifice เนาะแต่ตรงนี้จะเล็กกว่า Edifice นะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเงินนะครับ เห็นไหมนะครับล็อก3พับแป๊กนะฮะดึงออกก็โอเคง่ายๆใช้งานง่ายๆนะฮะล็อกง่ายๆกับข้อมือเนี่ยสบายๆเลยนะฮะ นะครับแล้วก็บางเนาะนะฮะจุดเด่นของรุ่นนี้แล้วก็หน้าปัดใหญ่นะครับทำให้ตัวนาฬิกาได้ค่อนข้างมีความ หรูหราลงตัวแล้วก็ ความเป็น Swarovski เนี่ยต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสได้ไป X กันกับ Casio นะฮะเดี๋ยวใส่หมอนเหมือนเดิมดีกว่าเพราะว่าอยู่บนข้อมืออยู่บนมือผมแล้วมันดูไม่ดี <laughs> นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู พรายน้ำนะครับที่ปลายเข็มกัน นะฮะรุ่นนี้ก็จะมีพรายน้ำมาให้ด้วยที่ปลายเข็มชัดมากดูดิ ชัดมากอ่ะอันนี้คือสีแบบที่ไม่เปิดไฟช่วยนะ เห็นไหม นะฮะ ก็ค่อนข้างตัวนาฬิกาเนี่ยสีที่เขาใส่มาเนี่ยนะครับค่อนข้างมีความเงามากนะครับเงาพอสมควรเลยแหละคือรุ่นนี้เนี่ยใส่เพื่อเด่นอย่างเดียวเลย ใส่เพื่อแบบให้คนถามว่ารุ่นอะไรยี่ห้ออะไรเนี่ยใส่ให้มันเตะตาจริงๆเลยนะครับแล้วก็ ตัวเข็มเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสีทองแดงเนาะสีพิงโกสีเดียวกันกับตัวสายแล้วก็ตัวเรือนนะครับเอาเป็นว่ารุ่นนี้รวมๆแล้วมีเสน่ห์นะครับคือต้องบอกว่า ถ้ายอดขายในรุ่นนี้เนี่ยต่อให้ราคาสูงนะฮะก็ยังขายดีนะรุ่นนี้เนี่ย นะครับคุณผู้หญิงนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากได้เนี่ยก็ลองสะกิดนะฮะคนข้างๆดูก็ได้นะครับหรือว่าคุณผู้ชายที่กำลังหาของขวัญนะฮะให้กับ แฟนเรานะฮะดีๆสักชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับก็รุ่นนี้ก็ไม่น่าจะพลาดนะฮะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับโอเคคิดว่าก็รายละเอียดต่างๆก็น่าจะครบถ้วนบริบูรณ์แล้วนะฮะทั้งขนาดหน้าปัดทั้ง ให้ได้รีวิวกันเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับสวยงามมากๆนะฮะ นะครับอ่ะก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามช่อง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าติดตามไม่เสียเงินเนาะฝากด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ